สวัสดีครับ รถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ Yamaha RXZ นะครับ 135 รถโนบุ๊กนะครับ รถไม่มีเล่ม เครื่องเกียร์ใช้ได้ปกติครับ สีพอได้นะครับ ถังน้ำมันไม่รั่วไม่ซึม ใช้งานได้ปกตินะ รถใช้งานได้นะครับ เอาไปเป็นอะไรหรือวิ่งเข้าไร่เข้าสวนได้นะครับ ท่อนะฮะ ท่อครับดัง ตามสไตล์คนชอบ รถแรงนะครับ ไปแต่งอีกนิดนึง สวยเลยนะครับ ไฟติดนะฮะ ไฟติด โทรนะครับ 089 ครับ 479 1684 ครับ พงลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลอง 5 นะครับ โนบุ๊กนะครับ รถใช้งานปกตินะฮะ ราคาเดี๋ยวลงไว้ด้านล่างนะครับ ฟังเสียงกันนะครับ ท่อดังนิดนึงนะครับ นะฮะเปิดโช้คก่อน โอเค โทรนะครับ 089 479 1684 ครับ พงลำลูกกานะครับ โทรมาได้นะครับ สอบถามมาได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ขอบคุณครับ